เอาวันนี้เตรียมจัดส่งนะครับสองรายการ เหล็กลากรถทรงเอนะปลายทางจังหวัดชุมพร ลูกค้าเก่าเราเคยสั่งหูลากเราไปแล้วนะมาสั่งเหล็กลากรถทรงเอช่างบี้เพิ่ม โอนตังมาเรียบร้อยไปติดตั้งกับรถตัวสูงคอจะเป็นแบบนี้ จะเป็นคอรถระดับแบบนี้นะ เหล็กลากรถทรงเอนะครับลากรถเสียได้โดยไม่ต้องมีคนจับพวงมาลัยนะ อันนี้เราแพ็คไปแบบนี้เดี๋ยวให้ลูกค้าไปประกอบเองแล้วก็ ตัวนี้น่าจะเป็นแถว เอสุพรรณป่ะ นี่นะคอเทเลอร์สำเร็จรูปเอาไปสร้างเทเลอร์ใหม่นะเป็นแบบนี้นะเราแถมอันนี้ไปให้ อ่าสินค้าเราไปติดตั้งได้ง่ายๆเลยนะ ออกลั่นๆเลยนะเหล็กลากรถทรง เอ นะครับเป็นแบบนี้ แบบนี้รถต่ำกับรถต่ำนะ หมายถึงรถรถคันลากอ่ะเป็นธรรมดาไม่ใช่ตัวสูงนะจะเป็นลักษณะนี้ ออกลั่นๆเลยวันนี้เข้านัดเข้ามาหน้าร้านเอ่อสองเจ้านะ มาจากลำปางผ่านมาเดี๋ยวแวะมาหาช่างบี้มารับเหล็กลากรถทรง เอ หนึ่งตัว คือตัวนี้นะ จะมารับหน้าร้านแล้วก็ตัวเนี้ยวีโก้ วีโก้จากจังหวัดราชบุรีเป็นมูลนิธินะนัดเขานัดสั่งไว้แล้วสั่งไว้สองสองรายการ หูลากหนึ่งตัวแล้วก็เหล็กลากรถทรง เอ หนึ่งตัว เอารถมูลนิธินะเราเรายังมีโปรโมชั่นให้นะครับให้ท่าน มาสั่งเราเนี่ยเอาไปช่วยชาวบ้านนะได้นะชาวบ้านที่เขารถทรงรถเสียเนี่ยตามข้างทางเนี่ยเจอนี่ช่วยเขาได้เลยบางทีคนเขาที่รถเสียนะเงินเงินจะซ่อมรถเขายังไม่มีเลยมาโดนมาโดนค่ารถลากอีก บางบางเจ้าก็เรียกแพงเกินพิกัดอะไรอย่างเงี้ย เอ่อกลายเป็นการซ้ำเติมเขานะให้มูลนิธินะมาสั่งแบบนี้นะไปช่วยชาวบ้านเนี่ยได้เลยอาจจะได้ค่าน้ำมงค่าน้ำมันนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็สมน้ำสมเนื้อกันไป ช่วยช่วยกันไปนะเรามีราคาพิเศษให้นะ เอ่อนัดเข้ามาล่วงหน้าได้เลย เอ่อติดตั้งหูลากจูงพร้อมเหล็กลากรถทรง เอ แบบนี้นะ มาหาช่างบี้เนี่ยจบ กลับไปลากงานได้เลยหรือจะใส่รถไว้ เผื่อฉุกเฉินเจอรถทรงรถเสียข้างทงข้างทางเนี่ยช่วยเขาได้ช่วยเขาเลยนะครับเราก็มีราคาพิเศษให้ อ๋อมีติดต่อมาอีกเจ้าหนึ่งยังยังไม่ตกลง บอกราคาพิเศษให้นะเหล็กลากรถทรง เอ นะ ลากรถเสียได้โดยไม่ต้องมีคนจับพวงมาลัยรถคันหลังนะ เราก็มีราคาพิเศษให้เอ่อมูลนิธิ รถมูลนิธินะขอให้ท่านเป็นมูลนิธิจริงนะอย่ามาหลอกกันนะไม่เอานะครับ เอ่อขอให้ท่านมีจิตจิตใจที่บริการนะ มูลนิธิเนี่ยอาสาเนี่ยได้เลยเข้ามาได้เลย เหล็กลากรถทรง เอ นะตัวนี้วีโก้ มาจากราชบุรี นัดไว้แล้วเดี๋ยววันนี้เข้ามาเดี๋ยวทำรีวิวให้อีกทีหนึ่ง เอาสนใจสินค้าตัวไหนอ่ะ นัดเข้ามาได้เลย เดี๋ยวเราจัดทำไว้ก่อนเข้ามาได้นะเออไม่ต้องเข้ามารอนานนะครับเข้ามาปุ๊บติดตั้งเสร็จก็กลับบ้านได้เลยกลับไปใช้งานได้เลย
สำหรับหนึ่งชั่วโมงตรงนี้โดยประมาณค่ะ
สินค้ามีนะมีรออยู่รอทำอยู่เหล็กลากรถทรงเอมีคอเทเลอร์สำเร็จรูป
สนใจให้
มี
ดีเทอร่า
ออก
สนใจให้สาม
ออกตลอดออกเรื่อยๆ
สนใจให้สามดีอี
นี่นะอยากได้สินค้าตัวไหนก็ทักมาสอบถามกันได้ งานตัดเลเซอร์ทุกชิ้น <laughs> งานสวยงามนะตัดเลเซอร์ทุกชิ้น
สามหกสี่
ลูกค้าบางท่านก็มาขอซื้อชิ้นหนึ่งสองชิ้นแล้วแต่นะอยากได้อะไรก็บอกเราได้ เอาไปทำเองขาเขอมีนะขาเขอมี <laughs> มี ขาย แบ่งขายทุกชิ้น ตัวนี้นะเริ่มต้นหน้าร้านเนี่ยสามพันห้านะครับเหล็กลากรถทรงเอนะใช้งานได้จริงอยากดูรีวิว เอ่อทักแชท add ไลน์เข้ามาหาช่างบี้ขอดูรีวิวหน่อยได้ แล้วก็การติดตั้งนะมีแล้วก็มีรีวิวบอกนะ อยากดูทักเข้ามาได้เลยครับ